กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องสัตว์เลี้ยงแสนรัก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวัชนาราม จัดทำโดยเด็กหญิงธนการอินคลิป เด็กชายกิติพัฒน์พรหมแก้ว และเด็กชายชัชนันท์ทับจันทร์ สัตว์บนโลกนี้มีเยอะแยะเลยนะ
บางตัวก็เล็ก บางตัวก็โต บางตัวก็บินได้ บางตัวก็บินไม่ได้
แล้วสัตว์ในโรงเรียนเรามีอะไรบ้างล่ะ นั้นเราไปดูกันเลย
เลย
สัตว์ที่พบในบริเวณโรงเรียนมี ไก่ นก สุนัข แมว มด หอยทาก หนอน ผึ้ง งู กิ้งก่า แมลงวัน ผีเสื้อ แมงมุม อีกา และจิ้งจก
แล้วเราจะแบ่งสัตว์พวกนี้ได้ยังไงล่ะ เราว่าแบ่งตามจำนวนขาไหมล่ะ
ฉันว่าแบ่ง แบบมีขาและไม่มีขาดีไหม
ถ้าแบ่งตามจำนวนขาจะแบ่งได้หลายประเภทเลย แมลงวัน แมงมุม ผึ้ง และผีเสื้อ พวกนี้มีหลายขา งั้นนกมีสองขาอยู่กลุ่มเดียวกับไก่นะสิ
งูงูเขียวไม่มีขา นั้นอยู่กลุ่มเดียวกับปลาหอยทากละสิ แต่ถ้าใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังในการแบ่งก็ได้นะ ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง สัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่ไก่ แมว หมา นกเอี้ยง ปลา งู สอง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังได้แก่ มด หอยทาก แมลงวัน ยุง แมงมุม ผีเสื้อ หนอน ฉันสนใจสัตว์ตัวหนึ่งมากๆเลยล่ะ มันน่ารักมาก นิสัยดี ขี้อ้อน กินง่าย ขนปุกปุย และมันเป็นเพื่อนฉันด้วย ทายสิว่ามันคือสัตว์อะไร ใบ้นิดนึง มันชอบตะครุบหนูน่ะ ใช่แล้วจ้า มันคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่เรียกว่าแมว
แล้วแมวที่พบเห็นในประเทศไทยมีกี่ประเภทกันนะ
งั้นเราไปค้นคว้าข้อมูลกันดูอีกทีดีไหม นี่ไงหนึ่งแมวขาวมณี ถิ่นกำเนิดไทย ขนาดตัวขนาดกลางที่มีกล้ามเนื้อ น้ำหนัก สามถึงห้า กิโลกรัม อายุขัย สิบถึงสิบสอง ปี สอง แมวสุภลักษณ์ ถิ่นกำเนิดประเทศไทย ขนาดตัวขนาดกลางที่มีกล้ามเนื้อ น้ำหนัก สามถึงห้า กิโลกรัม อายุขัย สิบสองถึงสิบห้า ปี สาม แมวสีสวาทถิ่นกำเนิดประเทศไทย ขนาดตัวเป็นแมวขนาดกลาง น้ำหนัก สองถึงสี่ กิโลกรัม อายุขัย สิบสองถึงสิบหก ปี สี่ แมวไทยลายสลิด ถิ่นกำเนิดพบได้หลายประเทศทั่วโลก ขนาดตัว ขนาดกลาง น้ำหนัก สองถึงเจ็ด กิโลกรัม อายุขัย สิบสองถึงสิบห้า ปี ห้า แมวโกนจา ถิ่นกำเนิดประเทศไทย ขนาดตัว ลำตัวขนาดกลาง น้ำหนัก สองถึงสี่ กิโลกรัม อายุขัย สิบสองถึงสิบห้า ปี หก แมววิเชียรมาศ ถิ่นกำเนิดประเทศไทย เดิมชื่อสยาม ขนาดลำตัวขนาดกลางที่มีลำตัวเรียวยาว น้ำหนัก สามถึงห้า กิโลกรัม อายุขัย สิบสองถึงสิบห้า ปี
แมวต่างประเทศมีพันธุ์อะไรมั่งล่ะเธอ
นี่ไง ชินชิล่า British Shorthair Russian Blue Ragamuffin Scottish Fold Sphynx Australian Mix Abyssinian American Shorthair Ocicat Birman Exotic Shorthair แมว Norwegian Forest แมวมันกิน แมวเปอร์เซีย แมวเมนคูน แร็กดอล แล้วแมวที่พวกเราชอบทั้งสองตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรกันนะ รู้ไหมเอ่ย จากการศึกษาลักษณะแมวไทยและแมวต่างประเทศ พบว่าแมวที่พวกเราสนใจตัวที่หนึ่งมีลักษณะเป็นแมวไทยพันธุ์กุนจา และตัวที่สองมีลักษณะเป็นแมวไทยลายสลิด แล้วทำไมแมวของฉันจึงมีสีดำทั้งตัว เพราะอะไรล่ะ พวกเรากำลังสร้างแผนผังแผนผังลูกแมวขึ้นมา ซึ่งมีทั้งยาย ตา แม่ พ่อ ลูกตัวที่หนึ่ง ลูกตัวที่สอง ลูกตัวที่สามและลูกคนสุดท้อง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนพัฒน์
กับผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์ อุ่นแก้ว
กับผมชื่อเด็กชายธนพัฒน์จันทร์วันนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเจ้าแมวแสนรัก
ซึ่งประกอบด้วย ยายแมวซึ่งมีขนคล้ายเสือ และตาของแมว
มีขนสีขาว และ
และพวกพวกมันได้ผสมพันธุ์กันและแล้วเกิดมาเป็นแม่แมว แม่แมวได้มีลักษณะเหมือนเหมือนยายแมว มีลักษณะคล้ายเสือ พ่อแมวมีลักษณะตัวสีดำทั้งตัว
และ
ทั้งสองทั้งสองตัวนี้ผสมพันธุ์กันกลายเป็นลูกทั้งสี่ตัว
ได้แก่ลูกตัวตัวที่หนึ่งมีสีสามสี ลูกตัวที่สองมีสีขาวทั้งตัว ลูกตัวที่สามมีสีมีสีเหมือนลูกตัวที่สองแต่เป็นแมวคิ้วด่าง น้องเล็ก มีสีดำ
คลานอ้อม
แมว
จะเห็นได้ว่าลูกแมวทั้งสี่ตัวมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ หรือปู่ย่าตายาย ซึ่งเรียกว่าบรรพบุรุษนั่นเอง
ขอบคุณค่ะ
การทดลองแมวชอบกินอะไรเป็นอาหาร ระหว่างหนึ่งปลาทูสองอาหารเม็ดของแมวสามผักสี่เนื้อไก่ วิธีทดลองหนึ่งนำปลาทูอาหารแมวผัก และเนื้อไก่ใส่ในจานลวดลายเดียวกันและจานมีขนาดเท่ากัน สองปล่อยแมวจากจุดเริ่มต้นให้ไปหาอาหารกินอย่างอิสระ สรุปผลการทดลอง แมวไทยผสมโกนจาชอบกินปลาทูมากที่สุด เพราะปลาทูมีกลิ่นคาวแรงและเนื้อไม่แข็งเกินไป
ถึงพี่ไม่หล่อตัวดำเหมือนกับมีดหมอ ก็พอไปวัดไปว่า น้องกลัวบาดสีเป็นแฟนกับพี่ไม่สมราคา กักบาทกับเรียนยิบห้า ใครจะบ้า